กราบสวัสดี น้องๆหนูๆทุกท่านและพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องลุงพงษ์เกมมิ่ง เย้วันนี้ลุงพงษ์จะพาไปเล่นเกม อืมแบบสนุกสนุกไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเราไปดูกันว่าในเกมนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูซิว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ลุงพงมากับเพื่อนสุ่มไม่ใช่เพื่อนสุ่มสิ คือก็เล่นด้วยกัน ค่อนข้างจะ สองถึงสาม วันแล้วนะครับซึ่งผมสุ่มไปเจอนะฮะ ตัวตึงนะครับตัวตึงทั้งสามนะครับก็ผมนั้นจะตามเขาไปนะครับเขาจะพาผมไปโดดที่ไหนนะครับ แต่โดย หลักๆแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า อะไรวะงงเลยมันเป็นบั๊กของเกมนะครับทุกคนความจริงผมไม่ได้ไปที่นู่นหรอกแต่ว่าผมก็ลงที่นี่แหละนะฮะ มันอาจจะดูใกล้ๆหน่อยนะครับสูตรก็ขาวๆหน่อยนะฮะ โอเคผมได้ เอ็ม หกสิบ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับขณะนี้ แล้วก็ได้ Ice Wall แล้วก็ไม้กระบองทุบหัวคนแตกหนึ่งหรือเปล่าไปดูกันนะครับ แล้วก็ได้เกาะหนึ่งมานะครับแล้วก็ได้ เอ เค กระเป๋าเก็บเสียงมานะวิ่งเข้าไปดูบ้านนี้เซ่ แต่เดนแต่เดนแต่เดน ผมภาพมันจะสดใสหน่อยนะครับเพราะผมเล่นเป็น Free Fire Max เนาะ นะครับโอ้โห ยู เอ็ม พี ของโปรดประโยชน์เยอะ ลากหัวง่ายนะครับ อ่าฮะเหรียญ ผมนั้นเล่นใน Free Fire Max นะครับ Free Fire Max นะครับภาพจะ อ่าคมชัดกว่าหน่อยแล้วก็เสียงนั้นจะ คุณภาพเสียงนั้นผมตอนแรกเล่นใหม่ๆนะผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับเสียง Free Fire Max นะฮะมันดูแบบ เอาเฮ้ยเพื่อนดาว ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนฮะหยุดโม้ก่อนโอ้โหเป่าสาม เป็นไงมั่งเสียน้อยทำจีไว้นะ
เป็นยังไงมั่ง
ทำใจดีๆไว้นะเสียน้อยอ้าอ้ายิงกันแล้วครับน้องๆสงสัยมันจะแตกละแต่เพื่อนเรารอด
เอาน้องน้อง อย่ามาย่อย
ใส่หมวกก่อนนี่ไงหมวกหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน ขอคิวหน่อย อ่ะเพื่อนเราซุ่มเงียบ หรือว่ามันจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แน่นอน ครับ ไหนว อืมไม่อยู่ ไหนวะ อยู่อยู่นี่หรือเปล่าอืมไม่อยู่อ๋อนั่นไงอยู่ในบ้านอัลโหลขอเปิดตาล่าหน่อยเพื่อนอัลโหลเรียบร้อยไก่น้อยฆ่าเป็นที่เรียบร้อยเราก็ไม่ทันได้คิวอีกแล้วครับน้องๆสายฟาร์มนะไม่ใช่สายยิงคนอุ้ยเสียง ยิงอะไรอีกอะ มีอะไรให้เก็บมั่งครับ สาวน้อยไก่น้อย ฟาร์ม ก็ช่วงต้นเกมนี้ผมไม่ค่อยชอบที่จะบวกใครเท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วถ้าบวกต้นเกมนะฮะ เข้าปะทะทันทีเนี่ย โอกาสตายเยอะนะครับถ้าทีมเรา ไม่ดีนะครับ แล้วก็ผมก็ส่วนใหญ่จะลงเมืองที่หลีกเลี่ยงการปะทะเป็นครั้งแรกเป็นที่แรกนะครับ แต่นี่เรามากับสายโหดนะฮะเราก็เขาพาเราลงหอนาฬิกาซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีคนแล้วแหละนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะแต่ว่าบางทีก็ค่อนข้างเจอเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าแหล่งรวมของวัยรุ่นตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกันนะฮะเมื่อก่อนอยู่พีคเนาะ พีคก็เงียบแล้วนะครับแล้วก็มาหอนาฬิกาหอนาฬิกาก็เงียบแล้วนะ หรือว่าจะไป แถวนู่นหรือเปล่าลงเก็บเครื่องบิน
เดี๋ยวรู้เปล่า เดี๋ยวรู้เปล่า เดี๋ยวรู้เปล่า
อืมก่อสาม
เดี๋ยวรู้เปล่า
ไปเราวิ่งตามเพื่อนกันไปเลย ว้าวอย่างนี้ต้องอัพเกาะอัพเกาะอัพเกาะ
จึงตามเพื่อน
เกาะขาวไปเลยเราจะได้แข็งแกร่งและก็แข็งแรง อืมฟาดไปหนึ่งที เราไปดูกันนะครับ อ่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเก็บยา ช่วงหน้าเก็บเกี่ยว เฮ้ยเสียงพุ่มหญ้า อ๋อเพื่อน เล่นเป็น เอ เอ็ม แปด ดีกว่านะครับเพราะว่าเรามีปล็อกเก็บเสียงแล้วเนาะ แล้วก็อืม มองที่การเล่นนะทุกคนอย่ามองที่ตูดผมอย่างเดียวนะฮะ ขาวมากขาวโบ๊ะเลยครับทุกคน ต่อกันเลย อืมกล่องเสริมเกราะ มีใครขาดอะไรไหมครับ ซึ่งเพื่อนเราอ่า ถ้าเราเล่นแบบนี้นะฮะมันเพราะว่าเราใช้แค่เครื่องเดียวในการ เล่นนะครับแล้วก็บันทึกนะครับมันก็เลยเราไม่สามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้นะครับ เพราะถ้าเราเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนั่นหมายความว่าเสียงในเกมหายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะคุยกับท่านผู้ชมนะครับส่วนเพื่อนในเกม เขาคุยกันอะไรก็จะไม่ได้ยินนะครับ นี่ไงอัพเกาะอีกอัพให้เป็นเกาะขาวดีไหมนะ <laughs> ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเพื่อนด่าไปดีกว่า เออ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 คิวแรกของเราอยู่ไหนนะ นี่ได้แล้วเหรียญ เรายังไม่ได้เปิดตาล่าเลยนะครับทุกคนหลังจากที่เราลงหอนาฬิกานะครับเราก็ลงมาสู่ที่โรงเก็บเครื่องบิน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  ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องลุงพงษ์เกมมิ่งด้วยนะครับขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับตอนนี้ ก็เป็นเวลาของการฟาร์มนะฮะ ฟาร์มยาวๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าความใจเย็นของเรานั้น จะทำให้เราได้ ประสบความสำเร็จได้ที่หนึ่งหรือไม่ต้องคอยดูกันนะครับที่จะ กินเห็ดเวลาเจอนะครับอืม ไปเลย มีตัวป่ะเพื่อนเพื่อนบอกว่าส่งส่งสกิดมาแล้วว่ามีตัวนะครับ อ้าว อ้าวเฮ้ยไม่กดไม่ไปอ่ะฮัลโหล เอาเพื่อนไป เดี๋ยวรอเพื่อนไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไปตาม บางทีผมขึ้นแล้วผมกดมันไม่ค่อยไปนะครับเพื่อนบอกว่าไม่ต้องมา อืม งั้นไปเดี๋ยวเราไปหาของกันก่อน เออ เพื่อนเราดาว เอาไงดีล่ะเรา ถ้าวิ่งไปก็น่าจะไม่ทันเดี๋ยวใช้เครื่องดีดดีกว่า ไปใช้เครื่องดีดบนสะพานน่าจะเร็วกว่า เอาไก่น้อยตายเฉยว่ะ ใจเย็นนะเพื่อนเรามาแล้ว อืม เอ้ยกดไลค์เราด้วยขอบคุณมากเพื่อน นายเห็นเราเก่งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจัดการมันเอง นายไม่ต้องห่วง นี่เราจะดีดไปบนนั้นแหละนี่เป็นไงมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเอ้ยโอ้โหยิงกันเต็มเลย หัวหัวหัวไม่ใช่เออแตก เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับน้องๆอืมเฮ้ยนั่นไงอ่ะอ่ะอ่ะ เออเออเออไม่โดนไม่โดน อะไรกันเนี่ย อย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลยดาวไปสิลาเพื่อนบอกว่ากูขอโทษนะเพื่อนเอาเฮ้ยเพื่อนเราดาวอีกแล้วปลาเก๋า ตัวตึงเราดาวเอาไงดีเอาไงดี แต่เบอร์สามกำลังไปชุบเขาแล้วเสือน้อย เสือน้อยกำลังไปชุบเขาเรายังไม่กล้าลงนะครับเพราะถ้าเราทิ้งตรงนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวเราจะคบให้เพื่อนเราคบช่วยเพื่อนเราไม่ทันนะครับ <coughs> ผมจะเล่นในตำแหน่งของสายโคบแล้วก็ สายอ้อมนะครับอ้อมยิงแล้วก็สายโคบนะครับ แต่บางทีมันก็ดูเหมือนว่าเราเล่นสองสายนี้บางทีมันดูเหมือนว่าเราลาดเพื่อนนะฮะถ้าเพื่อนไม่เข้าใจแบบว่าเพื่อนยิงเจ็บแล้วแต่ว่าเราเป็นสายโคบไงต้องเข้าใจนะครับเราก็ยิงช่วยนะฮะบางทีไปโดนเม็ดสุดท้ายเขาตายอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนก็ แบบ อ้าลาดลาดลาดอาจจะร้องลาดอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็เราก็ต้องทำใจนะครับสายโคบน่าจะเข้าใจเนาะนะครับ ถ้าเล่นแบบเข้าใจกันก็โอเคนะฮะส่วนมากสายครบจะใช้เป็นพวกสไนนะครับปืนกลที่มันแรงๆกันไอ้ปืนสไนปืนที่มันแรงๆนะครับ อย่างเช่น เอส เค เอส พวกนี้ก็ก็ใช้นะครับ เอส วี ดี นะครับ อ่า Woodpecker อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมเป็นปืนครบให้ได้นะครับแล้วก็ปืนยิงยานะครับปืนยิงยาที่กระบอกใหญ่ๆตัวนั้นก็ครบให้เพื่อนได้นะครับแล้วก็ฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นการดีเนาะ โอเคไปดูกันต่อเลยหลังจากที่เราพากมานานนะฮะ แล้วไก่น้อยก็ได้เกิดนะครับไก่น้อยกำลังล่องลอยลงมาจากฟากฟ้าซึ่งเราก็กำลังฟาร์มของนะครับผมมาเจอ เอ็ม โฟร์ แต่งสามขีดนะทุกคน คือมันรัว มัน damage เกือบปกตินะครับแต่ว่ามันรัวนะฮะนัดหนึ่งยี่สิบ ยี่สิบกว่าเนี่ยนะครับ ซึ่งโอกาสที่ศัตรูจะรอดไปจากปืนเรานั้นนะยากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็น ซึ่งถ้าเราแต่งเนี่ยนะครับเออผมกำลังจะมาพูดถึงคนที่แบบว่าจับ เอ็ม โฟร์ ไว้นะครับอ่าแล้วก็จะไปแต่งอะไรอย่างนี้นะครับเราต้องเราต้องเผื่อเหรียญไว้ชุบเพื่อนด้วยนะครับช่วงต้นเกมอย่าไปแต่งมันเยอะนะครับ เพราะว่าเกิดว่าเราเรารอดอยู่คนเดียวนะครับแล้วเราไม่มีเหรียญนะฮะแล้วเราใช้ เอ็ม โฟร์ แต่งสามขีดแบบนี้นะครับแล้วเราเพื่อนเราจะมองว่าโอ้ยหาย นี่ไงเหรียญเราไปแต่งหมดละ แต่งปืนหมดละแทนที่จะเก็บไว้ชุบกูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะคิดอยู่แบบนั้นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วผมเนี่ยผมถ้าผมแต่งแล้วผมมีหกเหรียญนะครับผมก็จะแต่งไปสองขีดนะครับเหลือไว้สองเหรียญนะครับอย่างน้อยต้องหายแค่สองเหรียญนะครับ หรือใครมีความคิด <coughs> ที่มันดีกว่าผมไหม แต่ผมคิดแบบนั้นนะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่ง ของเสริมเกาะทิ้งไปก่อน ปึ๊บ ขึ้นเครื่องดีด อย่าบอกว่าดีดไม่ได้นะ ดูเหมือนมันบักบักนะครับอ่าได้แล้ว แปะ โอเคถึงนี่ เฮ้ยก้น ก้นก้นเหรอก้นก้นนั่นไงเป็นไงนัดละสามแปดผมว่ามันไม่มีเกาะเฮ้ยหลังยิง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืม ถ้ากดไอ้วอลไม่ติดนี่เรียบร้อยเลยนะผมว่าเออไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะเอาเหรอจะเอาเหรอรอแป๊บนึงน้องหลอยพี่เหรอหลอยเหรอหลอยเหรอไม่โดนโอ้โหระเบิดโอ้โหปลาโคตรไกล โอ้พีเก้าศูนย์เอ้ยไม่ใช่เออเออดาวไปดีโอ้โหมันจะไปสู้ เอ็ม โฟร์ ได้ยังไงอ่ะแค่ ยู เอ็ม พี ยิงไกลขนาดนั้น แต่บางทีถ้าคนที่เล่น ยู เอ็ม พี เก่งๆนะครับเขาหัวแตกเลยนะทุกคน นี่ยิงอยู่ฝั่งนี้อีกคนหนึ่งเดี๋ยวมันจะรับผม ซ้ำให้แตกก่อน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งสวยพี่สวยสี่คิวผ่านไปแล้วครับ โอ้โหเสือน้อยสังหาร เรามาในโหมดจัดอันดับนะครับซึ่งแรงสูงนี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะตึงมากแล้วจะเจอแต่ พวกที่แรงสูงเหมือนกันนะครับ หกพัน เจ็ดพัน นะครับซึ่งเพื่อนเรา อ่าเบอร์หนึ่งนะครับแต้มจะ ห้าพัน แล้วนะครับแต่ก็ไม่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 เชิงว่าเยอะมากนะครับถ้าไปเทียบกับคนที่เขาเก็บแต้มเป็น สี่ห้าหมื่นนะฮะ เราก็แค่เศษ เศษขี้เล็บเขานะครับเอาเฮ้ยเพื่อนดาวสองละกู เดี๋ยวก่อนนะฮะเก็บยาก่อน แป๊บนึง อ่าเป็นไงเดี๋ยวผมคนเดียวละ ยังไงดีวะ โอ้จะไปชุบก็มันยิงกันอยู่ตรงนั้น อ้าวลาดลาดไปดิอ้าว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 หัวแตกหัวแตกไปดิฮ่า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 ตายคู่อะครับน้องๆ โอคิวผ่านไปครับมาเราดูกันต่อ เดี๋ยวนะต้องไปเก็บเหรียญมันนะผมไม่มีเหรียญเลยจะไปช่วยเพื่อนได้ไงวะเนี่ย มันยังเหลืออยู่ป่าวะ คือถ้าถ้าผมเหลือเป็นคนสุดท้ายเนี่ยผมจะชอบปิดไมค์เล่นนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนที่ร่วมทีมหรือว่าเพื่อนสุ่มที่ผมไปแล้วก็เจอผมเนี่ยนะครับลุงพงลุงพง ที เอช วัน เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องงงหรือว่าสงสัยอะไรนะครับว่าทำไมเออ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 มาดิมาดิมาดิเจอยูมพีหน่อยหัวแตกอืมอีกตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งเหรออ่าตายวอลหนึ่งสเต็ปสองสเต็ป ปั๊บปั๊บก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้มันมีลูกซองหัวแตกไปดิโฮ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 เอาพี่ไม่ลงไอ้น้อง มันคนละตีด้วยนะ โอ้โหเกือบตายนี่นี่นี่ ชุบเพื่อนก่อน นี่ได้เกิดกันหมดได้เกิดกันหมด เจ็ดคิวผ่านไปครับน้องๆ <coughs> ผมจะชอบ อ่าปิดไมค์เพื่อนร่วมทีมไว้นะครับถ้าผมเหลือคนเดียวนะเพราะว่าผมไม่ชอบการกดดันใดๆทั้งสิ้นผมจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ข้อ อ่าทางที่ดีที่สุดผมจะปิดไมค์เพื่อนร่วมทีมไว้ปั๊บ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 ทั้งสามคนเวลาเขาตายนะครับเพราะว่าเขาเขาจะได้ผมเขาจะได้ไม่ไม่ไม่มาสั่งการผมอ่ะเออ ไปชุบหน่อยไปชุบตรงนั้นหน่อยเอาเหรียญหน่อยตรงศพมีเหรียญตรงนั้นมีเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับควรจะแบ่งเหรียญกันไว้บ้างนะครับเวลาเล่นเกมนะฮะสมมติว่าเรามีแปดร้อยเหรียญเราแบ่งเพื่อนไว้ถามเพื่อนเลยว่าเพื่อนมีเหรียญไหมถ้าไม่มีแบ่งให้นะครับสี่ร้อยเหรียญเพราะว่าถึงว่าถ้าเรามีถ้าเรามีแปดร้อยเหรียญเราตายอ่ะเออจบนะครับเพื่อนไม่มีเพื่อนก็ชุบเราไม่ได้นะครับ ควรจะรู้จักแบ่งปันนะครับ ไอตัวนี้ไอตัวนี้โอ้ล้มเฉยว่ะซ้ำให้ครับเพื่อน เรียบร้อย แปดคิวผ่านไปครับน้องๆไวเหมือนโกหก <coughs> เล่นไปอธิบายไปนะครับ โอเค อิ่มเลยอะมาเจอศพพวกนี้อิ่มเลย ที่หนึ่งต้องมาแล้วปะ ไม่แตกไม่แตกอ้าวดาว ไม่ค่อย เอาโอ้ชุบชุบมันชุบกันแล้วโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ชุบกันเรียบร้อยอ้าวจบเลยคิวที่เก้า เดี๋ยวเราเข้าวงก่อนดีกว่า แต่มันก็ล่อตาล่อใจเหลือเกินวิ่งมาให้ยิงหน่อย อ้าวชุบใหม่ด้วย เอาปลาเก๋าฆ่าไปอีกหนึ่งแล้วครับ เอ๊ะ อุ้ยปลาเก๋าดาวอ่ะ ตายไปซะ ไม่โดนใครเลย อยู่ไหนวะ โอ้ข้างล่างก็เต็มเลยดูไอวอล อืออือ โดนแค่นัดละสิบกว่าก็มีนะ เฮ้ยไปก่อน หาทางเข้าวงก่อนเดี๋ยวไม่เข้าวง ก็ตายเออเออไอหลังรั้ว เฮ้ย ไอหลังรั้วหลอยหัวขอหัวหน่อย ออกมา ออกมาดิ ออกมาดิ ไม่ยอมออกมาเออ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 โอ้โหไม่ดาวอ่ะ โอ้เกินไป เออดาวไปดิ แต่ไอตัวหลังรั้วนะถึกมากเลยมันได้เลือดมาเท่าไหร่วะ โอ้โหนัดละยี่สิบหกไม่ดาวครับน้องๆป๊าบก็ให้ อืมออกมา มาเอาเฮ้ยเสียน้อยดาว โอ้สี่สี่แล้วนี่หว่ามันก็สี่เราก็สี่ เยอะ เอ้ยหลังรั้วทำพิษโอ้โหยิงตั้งนานไม่ดาวโอ้โห โอ้จบแล้วโอ้โอ้โอ้แตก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 โอเคอยู่ที่เก้าได้โอเคสวย สวยงามครับ อืม เจอกูแน่เจอกูแน่นี่ตายเลยกู โอเคไม่เป็นไรเราฝากความหวังไว้ที่เพื่อนที่หนึ่งคงจะมาแล้วล่ะอืม อย่าสิอืมอืมเหมือนโหดเหมือนโหด เหมือนโหดเรียบร้อย ชนะนะครับ โอเค ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้หรือวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่องลุงพงษ์เกมมิ่งด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้ลุงพงษ์ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ